ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภกำลังจะย้ายออกจากภพอริที่หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูและหนี้สินในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินได้ย้ายออกจากภพเสียย้ายเข้ามาเล็งลัคนาของคุณในราศีธาตุน้ำนั้นก็ย่อมจะส่งผลให้การหาเงินหารายได้ของชาวพฤษภทั้งหลายจะมีความลื่นไหลที่เคยติดขัดจะคลี่คลายหรือคุณจะมีความสบายใจที่มากขึ้นส่วนดาวศุกร์ดาววาสนาของคุณนั้นก็จะโคจรเคลื่อนย้ายออกจากการเพ่งเล็งของดาวเสาร์แล้วค่ะเอาล่ะในท่านใดเนาะที่ก่อนหน้านี้มีความกดดันในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจก็นับว่าคุณจะไม่เครียดหนักเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมาและเมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ในปุตตะนั้นก็ยังหมายถึงชาวพฤษภมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นจะได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆจะมีความผ่อนคลายจะมีความสนุกสนานบันเทิงใจมากขึ้นส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็สามารถจะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2566 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะหรือหากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนคุณก็สามารถที่จะใช้ราศีพฤษภรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะและช anel ของแม่หมอนั้นค่ะเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวพฤษภทั้งหลายแม่หมอก็ต้องบอกคุณเลยนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะได้เปิดตัวมาแบบสวยๆกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าดวงดาวทั้งหลายบนท้องฟ้าในช่วงนี้จะค่อยๆโคจรเคลื่อนย้ายจากจุดที่เสียหายได้แล้วนะคะโดยเฉพาะดาวพระราหูนั้นก็นับได้ว่าได้ย้ายออกจากความเป็นวินาศอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ส่งผลที่ดีนะคะทำให้จากนี้ไปชาวพฤษภก็เริ่มที่จะมีโชคดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานตำแหน่งเข้ามามากขึ้นถือว่ากำลังจะมีลาภมีผลเกี่ยวกับธุรกิจกิจการงานที่ทำอยู่อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะก็ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะชาวพฤษภดาวเสาร์นั้นก็เริ่มกลับมาโคจรเดินหน้าได้แล้วนะคะเอาล่ะค่ะชาวพฤษภท่านใดเนาะที่คุณอาจจะกำลังรอคอยข่าวสารเกี่ยวกับการงานก็นับว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีมีความสำเร็จเข้ามาแล้วนะคะและก็ต้องบอกเลยว่าทุกๆความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในระยะนี้จะนำพาให้คุณได้ไปพบกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมค่ะในวันที่ 1 พฤศจิกายนดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพฤษภนั้นจะย้ายออกจากตำแหน่งอรินะคะย่อมจะส่งผลดีเนาะทำให้อย่างน้อยที่สุดนะคะในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายการเงินการทองของชาวพฤษภจะไม่ติดขัดฝืดเคืองและคุณก็มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางการพูดการเจรจาของคุณในระยะนี้จะทำให้ชาวพฤษภนั้นจะได้โชคได้เงินเข้ามาเติมในกระเป๋าในบัญชีมากขึ้นนะคะในวันที่ 3 พฤศจิกายนดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะค่ะเมื่อดาววาสนาของเราไม่ได้ถูกดาวเสาร์เพ่งเล็งต่อไปก็จะทำให้เจ้าชะตานะคะจะไม่เครียดไม่คิดมากไม่คิดเยอะนะคะใครที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานมีความกดดันบางอย่างนะคะที่อาจจะมาจากคนในครอบครัวเมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกันนั้นก็นับว่าช่วงนี้คุณจะมีความผ่อนคลายได้มากขึ้นค่ะและดาวศุกร์ในปุตตะนั้นยังหมายถึงชาวพฤษภมีเกณฑ์จะได้บุกเบิกจะได้สร้างทำอะไรใหม่ๆจะมีกิจกรรมแบบสนุกสนานบันเทิงนะคะจะมีเสน่ห์ในหมู่เด็กๆหรือถ้าใครที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะช่วงนี้ลูกหลานก็เรียกว่าจะติดคุณมากๆเลยนะคะ ในวันที่ 4 พฤศจิกายนดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดเอาล่ะชาวพฤษภท่านใดนะคะที่ได้ทำบุญสะสมความดีมาโดยตลอดนั้นก็นับว่าช่วงนี้ไปจนถึงปลายปีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้พรกับคุณนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภจะมีเซนส์ที่แรงจะมีความฝันที่แม่นยำและก็ยังมีโอกาสจะได้เงินได้โชคแบบกระทันหันเข้ามาด้วยค่ะ 15 พฤศจิกายนดาวอังคารจะย้ายออกจากภพอริแล้วนะคะเอาล่ะถ้าใครนะคะที่อาจจะทะเลาะกับแฟนมีปากเสียงกันหรือเกิดข้อขัดแย้งนะคะกับ partner กับหุ้นส่วนก็นับว่าบรรยากาศของความวุ่นวายทั้งหลายเนาะจะกลับมาอยู่ในจุดที่คุณปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นจะคุยจะเคลียร์กันได้มากขึ้นค่ะ 17 พฤศจิกายนก็ถือว่าภูเขาลูกสุดท้ายเนาะที่ชาวพฤษภได้แบกรับเอาไว้นั้นคุณจะได้ยกมันออกไปสักทีนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์กำลังจะย้ายออกจากการเป็นอริเป็นดวงสุดท้ายนั่นเองค่ะดังนั้นเนาะสิ่งที่น่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือบรรยากาศในครอบครัวนะคะบรรยากาศภายในบ้านเรือน ของชาวพฤษภนั้นเรียกว่าจะมีความสงบความร่มเย็นที่มากขึ้นเอาล่ะชาวพฤษภคะด้วยการโคจรเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายนนี้แม่หมอก็มองว่านะคะน่าจะช่วยปลดล็อกอะไรหลายอย่างในชีวิตคุณค่ะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะพอดวงดาวทั้งหลายย้ายออกจากภพเสียนะคะก็จะทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจที่มากขึ้นและตัวของคุณนั้นก็ถือว่ามีโอกาสจะได้ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะหลายคนก็จะได้ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่และก็ต้องบอกเลยนะคะว่าบุญกุศลที่คุณได้สร้างได้สะสมมาตลอดนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันหนุนนำให้คุณได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตช่วงนี้ด้วยนะคะ ในด้านการงานดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพฤษภก็ได้ย้ายออกจากความเป็นวินาศอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะแต่ด้วยองศาของดวงดาวนั้นอาจจะยังไม่ได้ส่งผลที่เด่นชัดมากนักสำหรับในบางท่านนะคะเอาล่ะคุณอาจจะต้องรออีกนิดหน่อยค่ะแต่ก็ขอให้เชื่อนะคะว่าชาวพฤษภจากนี้ต่อไปคุณจะเป็นลัคนาราศีที่มีโชคมีลาภจากการทำงานเข้ามาดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะโยกย้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปหางานใหม่ทำหรือว่าอยากจะไปลงทุนทำธุรกิจใดๆก็ขอให้ใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะไปเริ่มต้นไปลงมือทำกันได้เลยเพราะว่าผลสำเร็จทั้งหลายนั้นจะมีเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะคะและการที่ดาวเสาร์ขยับเดินหน้าได้ในเรือนการงานของคุณก็ยิ่งจะส่งผลให้ชาวพฤษภจะมีการเติบโตก้าวหน้าขยับขยายทั้งในเรื่องของตำแหน่งและธุรกิจการค้าคนทำงานประจำจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนสมัครงานย้ายงานก็จะมีข่าวดีเข้ามาส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจเหนื่อยหนักยังไงนะคะแต่คุณจะมีผลตอบแทนคุ้มค่าให้คุณได้ชื่นใจในระยะนี้กันนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวการเงินก็ได้โคจรย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียแล้วนะคะดังนั้นชาวพฤษภท่านใดที่รู้สึกว่าติดขัดฝืดเคืองนะคะต้องหาเงินมาด้วยความยากลำบากแต่พอถึงเวลาต้องจ่ายนะคะเรียกว่าเงินที่หามาได้กลับไหลออกไปอย่างง่ายดายนะคะเอาล่ะแม่หมอก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพฤศจิกายนนี้แหละจะเป็นช่วงที่การเงินการทองสภาพคล่องของชาวพฤษภนั้นจะกลับมาดีขึ้นจะเริ่มกลับมาพลิกฟื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ และการที่ดาวพุธเล็งลัคนาของคุณนั้นก็แปลว่าถ้าหากพูดดีพูดเพราะพูดถูกจังหวะแล้วคุณจะได้เงินปากจะเรียกทรัพย์ปากจะพารวยแต่ถ้าคุณไปพูดจาหาเรื่องนะคะปากก็จะพาความซวยเข้ามาได้เช่นกันนะคะแต่เอาล่ะชาวพฤษภสิ่งที่โดดเด่นไปกว่านั้นนั่นก็คือดาวศุกร์ที่จะไปโคจรอยู่ในปุตตะซึ่งเป็นภพแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและดาวพระเกตุก็โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเกิดของคุณเอาล่ะรายได้ส่วนหนึ่งก็จะมาจากการทำงานจากธุรกิจจากการค้าขายแต่ว่ารายได้อีกส่วนหนึ่งนั้นนะคะก็ถือว่าจะมีเข้ามาเช่นกันโดยเฉพาะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและช่วงนี้ค่ะชาวพฤษภคุณจะฝันแม่นนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้โชคได้ทรัพย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดาวมฤตยูในเรือนศุกร์นั้นก็อาจจะส่งผลในลักษณะของความฉับพลันทันใดเอาละค่ะชาวพฤษภคะถ้าใครก็ตามที่มีผลบุญผลกุศลถึงไม่แน่นะคะพฤศจิกายนนี้คุณจะได้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคนใหม่เลยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ดาวคู่ครองของคุณโคจรเป็นอริกับดวงชะตานะคะก็แปลว่ามีเกณฑ์จะทะเลาะกันมีปากเสียงกันหรือจะมองเห็นอีกฝ่ายเป็นศัตรูบางครั้งบางคราวนะคะมีแต่จะเอาปัญหาภาระมาให้ต้องแก้ไขถ้ารักกันก็ต้องอดทนนะคะแต่ถ้าไม่รักแล้วก็พยายามเน้นเงียบๆต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะคะ15 พฤศจิกาดาวคู่ครองของคุณจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปีก็แปลว่าครึ่งเดือนหลังนั้นจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีในการสะสางปัญหาเปิดใจเคลียร์กันคุยกันแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันนะคะว่าจะเอายังไงกันต่อดีแต่ถ้าคู่ไหนก็ตามนะคะที่รักกันดีอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่าหลัง15 พฤศจิกายนคุณมีเกณฑ์จะได้เงินได้ของขวัญจากคู่ของคุณค่ะและใครที่ยังโสดอยู่นั้นก็นับว่าช่วงนี้เนาะคุณจะมีเสน่ห์กับคนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่าดังนั้นถ้าคุณจะคบกันเพื่อคุยแก้เหงาไปก่อนก็ถือว่าจะไม่เสียหายอะไรมากนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาละค่ะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนั้นถือว่าชาวพฤษภนะคะคุณมีโอกาสจะป่วยทั้งกายจะป่วยทั้งใจจะมีความเครียดที่สะสมบางคนก็จะคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับครอบครัวนะคะซึ่งบางทีเนาะคุณอาจจะมีภาระปัญหาบางอย่างที่รู้สึกว่าทำไมต้องแบกรับมากมายขนาดนี้แต่เมื่อพ้นกลางเดือนพฤศจิกายนไปได้แม่หมอมองว่าชาวพฤษภนะคะความเครียดของคุณก็จะค่อยๆลดลงไปค่ะสุขภาพร่างกายก็เช่นกันใครที่รู้สึกเหนื่อยไม่มีแรงไม่มีความกระตือรือร้นนะคะหลัง15พฤศจิกา คุณจะกลับมามีความฟิต มีความขยันที่มากขึ้น แต่ขณะเดียวกันนั้นก็จะต้องระวัง จะมีอุบัติเหตุหรืออาจจะเกิดการบาดเจ็บเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ ในส่วนวันที่อะไรอะไรก็ไม่เป็นอย่างใจคิด ชีวิตติดขัดมีปัญหา จะได้แก่วันที่ 11 12 16 17 24 และวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ สี่ถ้วย ราชินีเหรียญ และ The Empress เอาละค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภเมื่อเปิดตัวมาด้วยไพ่สี่ถ้วยแบบนี้ ก็แปลว่าอะไรอะไรมันก็ไม่ได้เป็นดังใจนะคะช่วงนี้จะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่ถูกใจรำคาญใจเข้ามาเป็นระยะนะคะ และบางทีคุณก็จะมัวแต่โฟกัสกับปัญหาจนลืมมองเห็นโอกาสและสิ่งดีๆที่มีเข้ามา เอาเป็นว่าบางอย่างก็ต้องปล่อยวางค่ะ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นก่อน เพราะว่าถ้าเรามัวแต่อารมณ์เสีย มันก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่าเดิมนะคะ ส่วนไพ่อีก2ใบที่เหลือนั้นจะเป็นไพ่ราชินีทั้ง2ใบเลยค่ะ สำหรับราชินีเหรียญคือความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน เอาล่ะชาวพฤษภถือว่าช่วงนี้คุณก็ยังมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของรายได้ หลายคนจะได้ของมีค่ามีราคามาครอบครองค่ะ ส่วน The Empress นั้นก็จะเป็นราชินีแห่งความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ส่งผลให้ในช่วงนี้ชาวพฤษภนะคะจะมีความอิ่มเอมใจนะคะ จะอยู่ในสถานการณ์ของความราบรื่นและปลอดภัย และพฤศจิกายนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสบายใจ ผ่อนคลาย จะมีเงินให้ได้ใช้จ่าย แถมยังจะได้กินของอร่อยๆบ่อยมากขึ้นด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะ และหากท่านใดค่ะที่ใจดีเนาะช่วยกันสละเวลากดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ